Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะเอาเช้านี้ปิดท้ายสงกรานต์กันหน่อยดีกว่า เพราะว่าเอาช่วงนี้ก็น่าจะต้องกลับไปทำงานกันแล้วใช่ไหมโยก็อยากจะบอกว่าในช่วงของสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหคึกคักมากประเทศไทยนายกรัฐมนตรีบอกว่า ปีนี้มีคนมาเที่ยวสงกรานต์เนี่ยมากกว่าปีที่แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่ก็คือ สิบสี่ เท่าของปีที่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็อ่ะเดินได้ค่ะเดินได้เดินได้เดินได้ แล้วก็ยอดเงินสะพัดในพื้นที่เอาจริงๆนะไอ้ที่เปิดเผยตัวเลขมาอย่างเช่นที่สยามใช่ไหมสยามในเวิร์คพอยต์จัดนะจัดมาทุกปีจัดมาสิบปีแล้วนะปีนี้นี่ประมาณห้าร้อยล้านบาทเอ๊ที่ข้าวสารทางสมาคมผู้ประกอบการที่ข้าวสารเขาก็บอกว่าน่าจะประมาณสักห้าร้อย หกร้อยล้านบาทนี่แล้วมีที่สนามหลวงด้วยอันนี้รัฐบาลจัดอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสองล้านบาทเอาเฉพาะแค่สามที่นี้เนี่ยก็ปาเข้าไป หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาทนี่ยังไม่นับที่ถนนข้าวอื่นๆนะข้าวเหนียวข้าวปุ้นข้าวสารข้าวข้าวหลามอะไรก็แล้วแต่ที่นั่นหลายที่หลายจังหวัดเขาก็มีจัดกันเป็นแบบจุดเล่นน้ำใหญ่ๆใช่ไหมนักท่องเที่ยวก็เยอะใช่ไหมคนก็เยอะใช่ไหมโอ้โหอันนั้นก็เงินสะพัดเช่นเดียวกันคือเรียกว่าคึกคักคึกคักมากยูทูบเบอร์สายแบบท่องเที่ยวสายคอนเทนต์มาจากทั่วโลกมารอกองรวมกันอยู่ที่ประเทศไทยในเทศกาลสงกรานต์นะและอีกเรื่องนึงที่หยกชอบมากเลยช่วงสงกรานต์เนี่ยไอ้กรณีรองเท้ากินคนอะรองเท้ากินคนอ่ะคือก็จะต้องบอกว่าคือณเวลาที่เราเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะนะสมมติเวลาใครเจอใช่ปะมันก็จะเป็น moment ของความยากลำบากเพราะมันพรึบเข้าไปใช่ไหมบางคนก็พรึบเข้าไปแค่นี้บางคนพรึบเข้าไปจนถึงข้อเท้าเลยใช่ปะเอาออกเองก็ไม่ได้เพราะว่าลักษณะทิศทางในการดึงถ้าดึงอย่างเงี้ยมันก็ดึงยากมันต้องดึงอย่างนี้มันก็คือต้องให้คนอื่นช่วยใช่ไหมชอบมากเลยแต่ถามว่าถ้าไปเจอเขาจริงๆเนี่ยจะทำยังไงอ๋อก็คงต้องพยายามหาทางให้เพื่อนเอาออกเพราะว่าเอาออกเองไม่ได้หรือ ทิ้งมันไปเลยแอตัดสินใจตัดหูมันทิ้งมันไปเลยถามว่าแล้วรองเท้าควรจะเป็นอะไรเอาจริงๆหยกก็เคยนั่งคิดนะจะให้ใส่รองเท้าอะไรไปเล่นน้ำมาใส่ช้างดาวไหมช้างดาวเป็นหูหนีบอะบางทีก็จริงๆหูหนีบก็ดีเพราะมันจะมันจะมีตัวล็อกใช่ป่ะพอกำลังจะถลายมันก็จะล็อกไว้กำลังจะถลายมันก็จะล็อกเอาไว้ใช่ไหมแต่ว่าไปเจอน้ำไปโดนแบบเรียกว่าสงครามสาดน้ำมันก็จะแบบหูขาดไงพอหูขาดเสร็จปุ๊บอ่ะก็สุดท้ายโดนรองเท้ากินเข้าไปอยู่ดีใส่รองเท้าสวมอันเนี้ยเนี่ยแหละเนี่ยตัวรองเท้ากินคนเลยรองเท้าสวมเนี่ยพอแค่มันแค่สวมแค่นี้พรึบแหม รองเท้าผ้าใบปะล่ะรองเท้าผ้าใบเนี่ยไม่กินแน่นอนแต่จะไหวเหรอมันฉ่ำนะมันแฉะนะมันจะเปียกนะเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะต้องเป็นรองเท้ายางรองเท้าพลาสติกเนี่ยแหละรองเท้าที่แนะนำก็รองเท้าหัวโตไงรองเท้าหัวโตเนี่ยไม่กินแน่นอนรองเท้าหยกอย่างเงี้ยจะจะยกรองเท้าขึ้นมาให้ดูได้ไหมนี่รองเท้าอย่างนี้รองเท้าอย่างนี้ เอ้นี่รองเท้าแบบนี้รองเท้าแบบนี้เพราะมันหัวมัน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 โคอย่างนี้อยู่มันครอบอย่างนี้อยู่ยังไงมันก็ไม่กินเข้าไปอยู่ดีใช่ปะแล้วมันก็ไม่อมน้ำด้วยไงเอ๊ะแล้วหยกใส่รองเท้าอย่างเงี้ยไปเล่นน้ำใช่ปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ ไม่ใช่ว่าหยกไม่ใส่รองเท้าอะไรอย่างนี้ไปเล่นน้ำนะคือหยกไม่ได้ไปเล่นน้ำหยกกลัวหยกกลัวเดินไปเล่นน้ำแล้วมีคนก็มาบอกเฮ้ยเฮ้ยอย่าสาดอย่าสาดอย่าสาดคนแก่คนแก่อย่าสาด ร้ายกาจมากมีคนโพสอย่างนี้จริงๆนะว่าไปเดินอยู่แล้วมีคนแบบจะอยากไปโดนสาดน้ำอ่ะปรากฏเด็กบอกว่าเฮ้ยอย่าสาดอย่าสาดเจอคนแก่ก็ให้นี่วัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่ต้องนั่งรอรดน้ำดำหัวอย่างเดียวแล้วมั้ง